ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมได้เอาพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูม เอามาลงให้ เอฟ ซี ได้ประดับรับชมนะครับ พระพิมพ์นี้ก็ปลุกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆัง ปลุกเสกในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสี่ คือเป็นพระสร้างในยุคปลาย ส่วนผสมของข้าวสุกกล้วยนะครับ และปูนเปลือกหอย น้ำมันตังอิ้ว ผงพุทธคุณทั้งห้า แล้วก็แร่ธาตุกายสิทธิ์ แล้วก็จะมีเศษพระกำแพงนะครับ พระกำแพงเก่าพระเก่า แล้วก็จะมีพวก ว่านเกสรนะครับ แล้วก็จะมีพวก อ่า แล้วก็ลงหลักไปด้วยนะครับ องค์นี้ครับ เดี๋ยวผมจะลงสโคปขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ ให้ดูนะครับ ว่าการเปลี่ยนแปลงของกายภาพของพระดูด้วยอ้างอิงด้วยหลักธรรมชาติด้วยตาเรานะครับ ว่าการเปลี่ยนแปลง จะมีมากน้อยขนาดไหน เพราะว่าพระมีส่วนผสมของพระก็คือมี มี มีน้ำ มีข้าวสุก มีกล้วย มีน้ำมันตังอิ้ว มีปูนเปลือกหอย คืออายุการเวลาอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการเสื่อมสภาพ มีการย่อยสลาย มีหลุดลุ่ย มีหลุม มีบ่อ มีแยก มี การ ตกผลึกของแคลเซียม แคลไซต์ แล้วมาเป็นซิลิคอนนะครับ คือความหนาแน่นของ คือต้อง มันต้องเกิดอยู่แล้วครับ เพราะว่าใช้ปูนเปลือกหอยต้องเกิดอยู่แล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะลงขยายให้ดูนะครับ เรามาดูดีๆนะครับ เราจะไปดูพิมพ์ทรงพระนะครับ เพราะว่าพระเหี่ยวหดแห้งแล้วก็จะไม่เหมือนกันแล้วครับ นะครับ ดูที่การเวลานะครับ ดู ดูเนื้ออย่างเดียวครับ เล่นของเก่าต้องดูเนื้ออย่างเดียวนะครับ เนื้อนี้จะหนึกนุ่มนะครับ เนื้อหนึกนุ่มนะครับ ขาวอมเหลืองนะครับ หนึกนุ่ม นะครับ ดูนะครับ ด้านหลังครับ นี่คือการเหี่ยวการเซตตัวหลักธรรมชาตินะครับ ดูการเหี่ยวหดเฮ็ด แล้วก็แห้งเซตตัวนะครับ ต้องแห้งนะครับ แห้งแล้วเซตตัว เหี่ยวแบบธรรมชาตินี่คือการเวลาครับ เราดูการเวลาอย่างเดียวครับนะครับ ดูการเวลาแล้วก็การเป็นไปได้ของการเป็นไปได้ของเนื้อพระนะครับ คืออายุต้องหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีนะครับ เราต้องเปรียบเทียบสิ่งของนะครับ ที่อยู่ใกล้ตัวนะครับ ที่เหี่ยวหดแห้งเสื่อมสภาพได้ จะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ นี่คือวิธีการพื้นฐานการดูนะครับ ดูของเก่าโบราณ ขอบซุ้มก็ต้องมีการนะครับ จะไม่ตรงคือจะเป็นหลักธรรมชาตินะครับ เป็นหลักธรรมชาติดูครับเซตตัวเหี่ยวหด นะครับ พื้นฐานการดูของเก่าโบราณครับ เราต้องดูแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะสโคปด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ เราต้องดูว่าเนื้อจะมีการเปลี่ยนแปลงกายภาพมากน้อยขนาดไหนนะครับ จะถูก จะเป็นไปตามที่เราพูดไว้ว่าว่าพระมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี กายภาพของพระ จะต้อง เป็นไปตามที่ตามอายุนะครับ พระนี้ได้ลงรักไว้นะครับ รักแล้วก็ กลายเป็นสีน้ำตาลหมดแล้วครับ พระนี้ผ่านการใช้แล้วนะครับ เพราะมีการใส่กรอบแกะกรอบออกมาครับ ครับจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ดูนะครับ ดูภาพรวมก่อนนะครับ ตรงนี้อยู่ในกรอบเปิดหน้านะครับ ก็เลยด้านหน้าสึกสึกนะครับ อันนี้เศษผ้าเก่าครับ เจอสีแคลไซต์ทับถมหมดแล้วครับ ครับน้ำมันตังอิ้ว ตรงนี้ทาลักนะครับ ลักดูลักครับกลายเป็นสีน้ำตาลหมดแล้วครับ แล้วก็ เกิด ตกผลึกของแคลเซียมแคลไซต์นะครับ คือต้องผสมผสานกันเป็นแบบนี้นะครับนะครับ คือไม่ใช่เป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ก็คือต้องผสมผสานกันเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือภาพเก่าคือการเวลาครับ ก็ต้องผสมผสานกันเป็นเนื้อเดียวนะครับ จะเป็นลักเป็นน้ำมันตังอิ้วเป็นมวลสารอะไรก็เจอซิลิคอนแคลเซียมแคลไซต์ทับถมนะครับ ทับถมแล้วก็รวม รวมเป็นเนื้อเดียวเป็นเป็นอยู่ในอยู่ในที่เดียวกันนะครับ คือรวมผสมผสานเป็นเนื้อเดียวนะครับ ไม่ใช่ต่างต่าง ต่างชิ้นต่างต่าง อยู่คนละแผ่นไม่ใช่นะครับ คือจะต้องรวมกัน ผสมผสานเป็นเนื้อเดียวกันเหมือนน้ำเทรวมๆกันนะครับแล้วก็จะเป็นชิ้นเดียวกันเนื้อเดียวกันจะเป็นเนื้อเดียวกัน นี่คือลักษณะ พื้นฐานการดูนะครับไม่ใช่ ทาไว้ทาไว้เสร็จแล้วก็มาทาสีนี้ไว้มาทาสีแล้วเป็นชั้นๆไม่ใช่นะครับเขาต้องเกิดและต้องเกิดขึ้นแบบธรรมชาติด้วยนะครับต้องเกิดขึ้นแบบธรรมชาตินะครับ ผสมผสานด้วยหลักธรรมชาติแบบนี้นะครับไม่ใช่เอามาทาเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับนั่นคือของลอกเลียนแบบนะครับนะครับ ส่วนมากจะเจอแบบนั้นครับ แต่ตรงไหนเป็นหลุมก็จะขึ้นแคลไซต์แบบนี้ครับนี่คือลักษณะธรรมชาตินะครับ ลักษณะผ้าเนื้อนุ่มพระยุคปลายเป็นลักษณะนี้ครับ บางองค์นี่มวลสารจะมีน้อยมากครับ นะครับแต่วัดระฆังจะมีครับมีน้อย คือแต่ต้องมีครับวัดระฆังต้องมีให้เห็นแบบนี้ครับต้องเห็น นะครับ นะครับ คือยุคปลายมวลสารจะเล็กนะครับเม็ดดำพวกนี้คือเขาจะเขาจะเล็กมากครับเขาไม่เหมือนยุคยุคต้นยุคกลางนะครับ เนื้อก็จะสวยครับ นี่ยังไม่สโคปเต็มที่นะครับ เราก็จะสโคปตรงที่จุดสำคัญนะครับ คือที่นี่อยากอยากหยิบองค์ไหนมาลงให้ดูก็หยิบเลยนะครับ คือไม่ได้ไม่ได้เน้นนะครับ เราต้องการให้สำหรับคนที่ต้องการดูจริงๆนะครับคนที่ชอบ นะครับที่อยากเรียนรู้นะครับนะครับ นะครับดูเลยครับคือคราบน้ำอันนี้คือ คราบน้ำมันตังอิ้วนะครับแล้วก็เกิดตกผลึกกับแคลเซียมแคลไซต์นะครับเห็นไหมครับ นะครับงอกทับถมกันนะครับนะครับ ทั้งหมดนะครับ เขาต้องรวมกันเนื้อเป็นผสมผสานเป็นแบบนี้นะครับ รวมกันเป็นแบบนี้นะครับนี่คือการรวมเนื้อของของแคลเซียมแคลไซต์กับน้ำน้ำมันตังอิ้วนะครับแล้วก็พวกราพวกราพวกคราบเก่านะครับรวมกันเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะสโคปให้ดูนะครับจุดนี้ครับ นี่ครับ นี่คือการรวมรวมเป็นแม้จะลาดำพวกลักพวกอะไรนะครับเสื่อมสภาพเขาก็จะตกมีเล็กชิ้นเล็กๆๆผสมผสานกันเป็นแบบนี้นะครับ นะครับขาวๆพวกนี้ก็คือแคลไซต์นะครับ ต่อไปอนาคตข้างหน้าหลุมนี้ก็จะไม่เห็นแล้วครับ แคลไซต์ก็ทำงานแล้วปิดปิดหลุมนี้ครับ นะครับ แคลไซต์จะงอกจากข้างในออกมานะครับก็จะงอกจากข้างในออกมานะครับ นะครับจากที่ต่ำมาที่สูงที่สูงลงมาที่ต่ำนะครับเป็นหลักธรรมชาตินี่แหละครับ นี่ครับนี่คือแคลไซต์นะครับแคลไซต์แท้เป็นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่พวกน้ำเสาข้าวนะครับต้องดูให้ดีนะครับแล้วก็เคมีนะครับต้องดูให้ดีครับ จะเป็นเหมือนฟูฟูเหมือนนุ่นเหมือนเหมือนพวกหิมะเนี่ยครับพวกน้ำแข็งนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ ดูครับก็ผสมผสานเป็นเนื้อเดียวครับถ้าไม่เข้าใจไปดูกาบไม้ผิวไม้ผิวต้นไม้ก็ได้ครับนั่นแหละครับเขามีทั้งดินมีทั้งลา มีทั้งตะไคร่มีทั้งกาบมีนะครับเขาจะขึ้นแบบเหมือนเหมือนกันครับ ครับ เราต้องสโคปครับถ้าไม่สโคปไม่เห็นนะครับเขาเล็กมากครับพายุปลานี่มวลสารจะเล็กครับแต่มีเยอะนะครับมีเยอะแต่เราต้องสโคปแบบนี้ครับนี่ครับต้องตั้งกล้องดีๆครับขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมครับเราก็จะเห็นครับเห็นไหมครับเขาเล็กมากครับนี่ครับ พวกเนี้ย นี่ครับเม็ดดำพวกนี้ครับพวกตะไคร่นะครับตะไคร่จะสีดำๆครับนะครับ นี่เราสโคปเต็มที่นะครับจากเล็กๆนะครับ นี่ครับ ถ้าเราไม่สโคปจะไม่เห็นของพวกนี้นะครับ เพราะเขาเล็กมากครับ นี่ครับพวกนี้ครับ ครับดินศักดิ์สิทธิ์พวกนี้ครับ นี่ครับพวกครับพวกนี้ครับครับน้ำน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับน้ำผึ้งน้ำน้ำผึ้งครับ รวงผึ้งพวกนี้ครับ เดี๋ยวเราจะดูด้านหลังนะครับ เนื้อจะฉ่ำครับ เนี่ยเนื้อก็จะฉ่ำครับเพราะว่าผิวผิวหลังไม่โดนใช้เพราะว่าเขาอยู่ในกรอบพระนะครับ ตอนนี้เราก็ดูบนสารนะครับดูโอ้ทุกคุณเยอะครับองค์นี้ แล้วก็แคลไซต์เยอะครับ ทำไมเขามีหลุมเยอะครับเป็นหลุมแล้วมีการซ่อมตัวสีขาวๆแคลไซต์ตกผลึกพวกนี้เขาเกิดเหี่ยวหดเซตตัวแล้วก็มวลสารที่เสื่อมสภาพได้เขาหลุดออกไป พอหลุดออกไปเสร็จก็แคลไซต์ก็มีหน้าที่ซ่อมนะครับซ่อมตรงที่เรามีรอยหลุมนะครับนี่ครับนะครับเนี่ยถ้าเราไม่สโคปไม่เห็นนะครับนี่คือเขาหลุดออกไปเป็นหลุมยังไม่หมดนี่คือยังซ่อมไม่หมดเลยครับเห็นไหมครับนะครับขาวๆนี่ก็ซ่อมแล้วปิดแล้วนะครับพวกนี้ครับ นี่ครับ ถ้าเราไม่สโคปเราก็ไม่เห็นนะครับ เราโน่อะไรขาวๆเล็กๆนะครับ บางคนเห็นเนื้อแบบนี้เขาบอกเนื้อเทียนชัยนะครับ อันนี้เนื้อแกะแกะข้าวสุกกับกล้วยครับ แล้วก็แล้วก็ใส่น้ำมันตะอิ้วเยอะครับมันจะออกเป็นแบบนี้ครับ นะครับเป็นลักษณะธรรมชาติครับแก่อะไรมันก็จะออกแบบนั้นนะครับ นะครับ แต่สีมันเหมือนเทียนมันสีเหลืองเหมือนเทียนชัยครับเขาถึงเรียกว่าเนื้อเทียนชัยไม่ใช่เอาเทียนชัยมาใส่นะครับนะครับ นี่ครับสีเขาสีเหลืองเหมือน สีเหลืองเหมือนเหลือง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 เทียนชัยครับเหมือนกันเลยครับนะครับเขาจะเหมือนคือเขาจะแก่กล้วยแก่ข้าวสุกนะครับแล้วก็แล้วก็น้ำมันตะอิ้วเยอะเขาจะออกเป็นแบบเนื้อเทียนชัยนะครับ พระนะครับดูแก่ปูนก็จะออกแกร่งนะครับ แก่ข้าวสุกก็จะออกมันงาววาวหนึกนุ่มนะครับ คือต้องดูนะครับต้องเข้าใจเลยนะครับ ไม่ใช่เห็นแบบนี้เป็นว่าเนื้อเทียนชัยนะครับไม่ใช่ครับ ที่บอกว่าเนื้อเนื้อเนื้อเทียนชัยไม่ใช่ครับ เขาแก่ข้าวสุกกับกล้วยแล้วก็ใส่น้ำมันตะอิ้วเยอะนะครับมันก็จะออกมาเหลืองๆเหมือนเทียนชัยไหมครับไหมครับเหมือน โอ้ถ้าเป็นเทียนชัยละลายหมดนะครับ <laughs> เพราะพระเขาอยู่ในในเซฟในกล่องในละลายหมดนะครับ บางคนไม่เข้าใจนึกว่าใส่เทียนชัย ทำไมเด็กๆเราก็รู้ว่านึกว่าเขาเอาเทียนชัยใส่ <laughs> ไม่ใช่ครับเนื้อมันเหมือนเนื้อสีเหมือนพอขยายมาเหมือนเหมือนเหมือนเนื้อเทียนชัยครับ ครับดูครับเขาจะงอกอยู่ด้านในครับไหมครับขาวขาวไหมครับ เนี่ยเขาจะงอกข้างในถ้าเป็นของแท้เขาจะงอกอยู่ด้านในครับมีสูงมีต่ำไม่เท่ากันนะครับดูพระพระแท้ครับนี่คือการเวลาครับนี่ครับจะงอกด้านใน นะครับถ้าเราสโคปลึกๆเราจะเห็นนะครับเห็นไหมครับเขาจะงอกอยู่ด้านในทั้งหมดนะครับผสมผสานเป็นเนื้อเดียวนะครับ นี่คือการผสมผสานเป็นเนื้อเดียว นะครับ นี่มวลสารเล็กมากครับมวลสารเล็กมากนี่เราพยายามสโคปสุดๆให้ดูนะครับนะครับ เห็นดูด้านในเพราะเนื้อเขาเหมือนเหมือนสีเหมือนเทียนชัยใช่ไหมครับไหมครับ นะครับ นะครับ นี่แหละครับเขาจะงอกอยู่ด้านในครับไหมครับมีการเปลี่ยนแปลงกายภาพอยู่ด้านในหมดนะครับ นี่เราเราเราสโคปนะครับเป็นเม็ดเม็ดขาวๆคือพวกนั้นพวกนี้แคลไซต์ทั้งหมดนะครับตกผลึกนะครับ นะครับ นะครับพวกน้ำอ้อยไอ้น้ำมันตังอิ้วกับแคลไซต์กับละกับลักนะครับก็ผสมผสานกับ กับแคลไซต์ตกผลึกนะครับดูครับ เขาขึ้นมาขึ้นมาตกผลึกด้วยกันครับเห็นไหมครับ พระยุคปลายคือดูไม่เพลินเหมือนยุคต้นยุคกลางครับ มวลสารเขาน้อยครับ แต่เขาเยอะแต่เขาเสร็จเล็กครับเม็ดเขาเล็กมากต้องสโคปดูครับเนี่ยทั้งหมดเลยครับเล็กๆครับ เขาละเอียดเพราะว่ายุคนี้คือยุคปลายและมวลสารคงจะมีน้อยครับเห็นไหมครับพวกนี้ครับเขาคงจะใส่ แต่บางองค์ก็มีนะครับบางองค์ก็มีมีเยอะนะครับแต่บางองค์นี่นะครับ ครับ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ